ก็รอ ผู้มารับ สิ่งของบริจาคนะครับ มาที่อำเภอโพพิสัยนะครับ อำเภอโพพิสัย เออ
อ๋อ
เลี้ยวเข้าแล้วครับ
นี่เพิ่งจะถึงแล้วลูก แต่ไม่ได้ไปตรงที่นั่นเขา เขาเปลี่ยนเพราะน้ำมันมันลงล่างแล้วลูก อืม นี่เพิ่ง มาเกือบนิด
ลุยช่วยน้ำท่วมครับ แม่เอาไปแจกหน่อยดิแม่เอาไปแจกหน่อย นี่เข็นเรือมาไกลไหมครับเนี่ย
มาแต่สี่แยกไฟแดงครับ
โอ้สี่แยกไฟแดง
ครับเอาซาเล้งจอด ครับผมขอบคุณครับ เอาเอารถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งจอดไว้แล้วก็เรือมา
มารับยังไม่ได้สิ่งของเลย
ยัง
โอ้
นี่มันติดตัวนี้มันนั่งมันเลี้ยวไม่ได้
น้ำมิดเลยครับตรงนี้ รับ คอยไป ขบวนน้ำท่วมครับท่านผู้ชม เราจะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ รถพี่โจ้นะครับเจตุกกี้กำลังเดินทางมาตามหลัง เอารถลุงเป็นไรเนาะนั่นนะนี่ครับก็สูบน้ำออกจากบ้านอยู่นะครับ ไปนะครับเราจะเดินทางไปกับเ, เจ้าคณะอำเภอครับ พานำพาทีมมาขนของไปนะครับเตรียมของไปลงเรือครับนี่ครับเดินทางเลยครับนำสิ่งของออก ขบวนมาหลายขบวนนะครับตอนนี้ลงหมู่บ้านนะครับ
ไทยไม่ทิ้งกัน ผลไม้ ยอดมาก พระไม่ทิ้งโยมนะอันนี้พระไม่ทิ้งโยมนะเวลาข่าวปกติโยมก็อย่าทิ้งพระก็แล้วกัน
เอาอีกให้อีกให้อีกให้อีกเลย ให้อีกเลยเราหมอบกัน ตรงนี้เลยครับ เอา เอาหน่ะยายยายข้างหลังด้วยเออ เอา ยายเสื้อเหลืองนั่นน่ะ ไม่ต้องรอข้างในครับ นี่คือคาราวานช่วยน้ำท่วมนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วม นะครับ ไปมุ่งหน้าไปบ้านดอนโพนะครับซึ่งออกไม่ได้นะฮะ ชาวบ้านสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับและก็อีกสามหมู่บ้านอยู่ใกล้เคียงนะครับ ตอนนี้ เราจะร่วมเดินทาง นำ ถุงปันสุขปันน้ำใจนะครับชาวสุรินทร์นะครับสุรินทร์ทีวี ชาวสมาคมอัสดินนะครับแล้วก็ร่วม สุรินทร์นิวนะครับแล้วก็ชาวสุรินทร์ ทุกๆพื้นที่นะครับ ไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ นี่แจกข้าวเลยครับตรงนี้จุดบริการข้าว จุดไหนนี่จุดนี้บริการข้าวจุดไหนนี่
ห้องเย็น
ห้องเย็นดอนโพ
เจ๊ปุ๋มผลไม้สดค่ะ
อะไรนะ
เจ๊ปุ๋มผลไม้สดห้องเย็นบ้านดอนโพค่ะ
ตรงนี้คือบ้านดอนโพ
บ้านดอนโพค่ะ
ใช่
เมื่อคืนเนี่ย น้ำยังสูงกว่านี้ไหม
อ่า
น้ำยังไม่สูงเท่านี้ค่ะ ตรงพื้นที่นี้น้ำมันยังไม่สูงเท่านี้วันนี้น้ำขึ้น
โอ้วันนี้น้ำขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตรงข้างในอ่ะบ้านเขาอยู่ข้างในน่ะปานนี้ครึ่งคอแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ครึ่งคอแล้ว
อ้อมไปเมื่อวานนี้มัน
ค่ะเมื่อวานนี้เขาไปเข้านี้แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ลำบากมากด้วย
อืม
มีผู้สูงอายุแล้วก็เด็กด้วยที่อยู่ในนั้น
ต้องใช้เรือไปอย่างเดียว
ใช้เรือใช่ค่ะ
ต้องใช้เรืออย่างเดียวค่ะรถไม่ได้
ถ้าเราไม่มียานพาหนะที่สูงๆคือเข้าไม่ได้
เขาเขาเรียกหมู่บ้านอะไรอยู่ข้างใน
อ่า
น้องปลาไหล
บ้านหนองปลาไหล โอเคครับ นี่ครับทีมงาน
หลวงพ่อบอกว่าอะไร พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่บิณฑบาต
พื้นที่ตรงนี้หลวงพ่อบอกว่าพื้นที่บิณฑบาตนะวันนี้ภาพบรรยากาศเราเห็นพระไม่ทิ้งโยมนะแต่ว่าเวลากลับมาปกติเนี่ยโยมอย่าทิ้งพระ แต่ถ้าพระองค์ไหนลืมโยมก็ไม่ต้องคิดถึงนะวัดใจตรงนี้กับใจทิ้งใจช่วยกันได้ เพราะเวลาผมจะอยู่วัดจะออกมา
เอาโยมโยมหันหน้ามาฝั่งนี้
เห็นครูอนุเพชรชุมพลไหม
เอากล้องเราล่ะ
ลำบากไหมตาลำบากไหมช่วงนี้
ลำบากครับ ครับ
แล้วตาอยู่กันกี่ครัวเรือนนี่มีมีกี่กี่คนครับ
ครัวเรือนของผมนี้มี สี่คนแต่ว่าให้หลานไปไปอยู่กับยายก่อน
อืม
เพราะว่าผมอยู่กับแฟนตอนนี้
คงหลายวันนะเนาะ
ครับหลายวัน
อืมเอามอบเอามอบมอบให้ตาอีกแล้วสองแพ็คแล้ว
กว่าจะเข้าได้
เออกว่าจะเข้าได้
กว่าจะเข้าถึง
เอาเรือมารับเลยครับท่านผู้ชมอยู่อยู่ข้างในกี่กี่ครัวเรือน
ประมาณหกสิบครัวเรือน
หกสิบครัวเรือนเนาะ
ครับ
อยู่ไปทางไหนครับอยู่นู่นบ่
ขึ้นวัดป่าเทพวังทองครับ
โอ้วัดป่าเทพวังทอง
ครับมันมี เข้าซอยนี้ไปวัดป่าเทพวังทอง
น้ำลึกขนาดไหนครับเนี่ย
น้ำลึกอยู่ช่วงนี้มันก็ขนาดนี้
ขนาด เกือบเกือบคอแล้วเนาะ
ครับเพราะว่ารถเข้าออกไม่ได้
ดูน้ำด้วยนะดูน้ำด้วย นี่เรา ลองเรือจะไปช่วยน้ำท่วมนะครับ เรือยางนะครับแต่ง เป็น เครื่องตัดหญ้าครับ นี่รถเก๋ง อืมหน้าหมู่บ้านน้ำท่วมนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ
หันไปนู่นเลย ไอ้พ่อขึ้นมาว่ะ
เตรียมลงเรือนะครับ ทดสอบเรือดูนะครับ ท่วมกี่วันครับยายเนี่ย
ฮะ
ท่วมกี่วันตรงนี้
ท่วมสักห้าวันเนาะประมาณห้าวันได้
ห้าวันตอนนี้ลดแล้ว
อ่าลดแล้ว
ลดแล้ว
ลดได้สองวันแล้วบอก
สองวันแล้ว
ของวันนี้
เออสองวันแล้วแต่ตอนนี้พระธาตุก็ลดแล้วเนาะ
มีค่ะอ่าลดแล้วมันมีแต่อยู่กลางกลางข้างในหนุนประจักษ์มีค่ะ
อ๋อ ครับนี่ก็ถุงปันสุข
ค่ะ
สมาคมสุรินทร์นิว
ค่ะ
สุรินทร์ทีวีและก็สมาคมอัสดิน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผ่านมาก็เลยมอบให้กับท่านประธานชุมชน
ค่ะค่ะ
ครับผม
ประธานชื่ออะไรเนาะ
ชื่อคำพันธ์ครับ
คำพันธ์อะไรนะ
นามสกุลโพผลครับ
โอ้คำพันธ์โพหน
โพผล
ค่ะ
โพผล
ครับผม
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ฝากชาวหนองคายตัวจังหวัดหนองคาย
ค่ะขอบคุณ
คร
ครับผม
มากค่ะขอบคุณ
ับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
อ่า ครับสาธุสาธุ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับเดี๋ยวจะไปวัดพระ